สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องเฮาคือเก่าพี่น้อง ว่าสิเมือบ้านปังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนก็คือตกแฮงแท้พี่น้อง เบิ่งดู มาเบิ่งเพิ่นยกยอกันพี่น้อง นี่ทางนี้ เธอ ได้อยู่ปะ
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ไส
มาแต่บ้าน
มาแต่เก็บหมากพริก
โดย โดย
ไปไสสิเมือแล้ว
เออ ว่าสิเมือพุ้นละ โธ่ ได้อยู่ปะ โอ้ย หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่าได้อยู่บ่ทางน่ะ แม่ปาวาก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> ตึกน้ำซื่อๆ ที่โท <laughs> โอน บ่หนีไกลกันอีกเด้
มันยังเหมือนกับเจ๊น่ะแดงอยู่รอบใต้
<laughs> เพิ่นบ่เห็นนะฮะ ยกยอ ยกยอ ม่วนๆ เพิ่นว่า <laughs> แม่สะปุ๋ยคือทรง เฮาก็บ่ค่อยฮู้จักเพิ่นปานใด อันนี้คือบาละโตละสองอยู่ ปลาขาว ปลาขาว ฝนก็ตกอยู่สะๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ อันเขาเจ้าชวนไปอยู่ เฮาบัดฟ้าวอยากเมือหางัวแน่ คือยังบ่ทันเห็นเลย แม่นบ่จัก
คณะไอ้นุกเมื่อกี้หล่อลาย
เออ
โทรหาเขา เขาบ่ได้เปิดเครื่องโทรศัพท์ ดอนท้ายแล้วนะ ค่อยกิโลค่อยสิค่อยได้
โอ้ ซ้ำสิลายแล้วคะแนนนะ
เอาไปเก็บบ้านเลยคุณละ ที่การคุณละ
อะลีบ่ปะ ปาดติโท
ไข่พรกับไข่เขาแค่ไปเก็บ
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ปีแล้วเนี่ย
เล่นบ่อยู่นี่สิมาแล้ว
เพิ่นหันก็ออกไปฮอดวังไรหั่น เออ ยันถ่าเขาเจ้าอยู่หั่นแล้ว ยันถ่าอยู่เถียงป้าหั่น โอ้ จุดสั้นพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็ได้ ปลาบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะ ต้องยามอัน ยามช่วงอันเดือนอันนะพุ่นพี่น้อง ช่วงใกล้ข้าวสิออกพุ่นเนาะ คันน้ำมากยามนั้นนะ มายกยอนะได้
บ่อยู่คุยแล้วเนี่ย น้ำฝนตกมานี่เขาไปตึก เขาไปถ่ายคลิปมาแตกจ้ะจ้ะในสรุปเขาน่ะ
<laughs>
ไปอยู่ใกล้เด้ว่ะ
ได้สิม่วนเนาะ กำนะ นครก็ได้เด้ปะ อันเฮาเห็นเขาเจ้าอันยอตอนเฮาไปซื้อปลานะ บ้านอันนคำโพทันเขาเจ้าลงมายอ ยามปลาขึ้นดอก คันยามปลาบ่ขึ้นก็บ่ได้ เออ เขาเจ้าได้หลายได๋ โอ้ย ดูพี่น้องน้ำพอ แตกจักจานเลย นะ ตึกม่วน ตึกม่วนน้ำเพิ่นว่า เอ้ย อย่าไปเฮ็ดปะเอ้ย เออ <laughs> นั่น อันตรายยังว่า คันบ่ฟังข่าวนะ เฮาบ่อยากหว่านโลดปุ๋ยนะ เต็มอยู่ พัดแต่ปีนี่พี่น้องเอ้ย น้ำมันก็มาก พอดีมันอัน ฝนห้วยไปเนาะ ฝนห้วยยังซื้อปุ๋ยมาใส่ เออ
โอ้ย มันบ่ทันพอใส่เลย ให้มันกลมมันก้อนจะใส่เล่นหา
ถือแหวนก่อนบ่
เขานะบ่ได้รีบเรื่อยๆ ไปเกี่ยงอยู่
อีหลีบ่ปะ
ใส่โลด
เออ
มันกลมไอ้สิมานนั่นใส่โลด
ใส่แนวใดบัดนี้ ใส่หลายใส่น้อย
เฮาก็ไปโห้ยใส่คือเฮา
หว่านธรรมดาเฮานี่บ่
ธรรมดา
โอ้
เฮาน่ะบ่มีมิลลี่
โอ้
แต่งามบ่ชั่ว
โอ้ โอ้
อย่าไปใส่อันเป็นปุ๋ยเร่งอันนี้นะ ใบลาย พ่วงกับมะลิติดปีรีบกะลี สอบเดียวนี่นะ คันเฮาอยากโห้ยน้ำลังนี่นะ บอกใครจริงโลด ซื้อกาหัวงัวคันไทยน่ะมาโห้ย ใส่ปุ๋ยเร่ง เขามันจะรีบใบลาย
เออ
บางทีมันแผดออกแผดมาแล้วเฮาก็เอาปุ๋ยเร่งหมากมาใส่ โอ้ย
โดย
งาม
โอ้ ยกย่อ ยกย่อเพิ่น ตึกสะดุ้ง บ้านเฮาเอิ้น บ่ค่อยถืกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางขัวเนาะพี่น้องเนาะ ไป น้ำหลาย น้ำหลาย ลาวพัดได้อยู่ได้บาดละโต <laughs> แต่ว่าทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีผู้อันตึกปานใดพี่น้อง ทางบ้านเฮานะ ทางฝั่งเฮา บ่ค่อยมีผู้เล่นสะดุ้งปานใด ส่วนหลายก็สิเป็นทางนาโมงแหละ สุเพิ่นพากันตึก อาทิโท อ้อ ขอน ขอน น้ำแกงพี่น้อง น้ำแกง มาเช็คเบิ่งขัวก่อน สิเอารถข้ามไปได้อยู่บ่นี่ ป๊าดโธ่ เต็มเบิดท่งเขาเจ้า โอ้ เกิบหลุดพี่น้อง เกิบหลุด ได้อยู่บ่แม่ใหญ่ <laughs> สะดุ้งบ่ ตึกม่วนน้ำแกงเนาะ โอ้ ก็ได้ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งเพิ่นว่า สะดุ้งห่างบ่จักแม่ใหญ่ บ่ ธรรมดาอยู่บ่ เด้ ถืกแล้ว เอ้า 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 ปลาขาว ปลาขาว ตัวใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น
พอทำนี่แล้ว บาท 10 บาท 20 บาท แม่นตัวหนึ่ง
แม่น ปีนี้หังน้ำหังกะมาก หังกะแก่งเนาะ แต่เก่ากะมากอยู่ แต่บ่ค่อยแฮง มากน้อย
บ่แฮงก็บ่ได้มาตึก ยังมาแต่ดำนา
แม่น ยากดำนาแน่ ชุดก่อนพัด ชุดนี้ไผก็แล้วไฮ่แล้วนาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้มาตึก เฮ้ย ยังบ่ติแม่ใหญ่
เออ ยังนา 17 ไฮ่
โอ้ นึกว่าแล้วแหละ
ยัง
โอ้
เอามาตึกสะดุ้งซะก่อน ให้ลูกดำ ถ้าลูกสิดำบ่ดำก็ได้
<laughs> ให้ลูกดำถ่า หาอยู่หากินซะก่อนเพิ่นว่า นี่ถืกอีกแล้วเด้ นี่
ให้อยู่ ปากบ่ถืกเมื่อกี้
<laughs> ย่อจน
ย่อเป่า
ย่อไปได้กระเป๋าบ่
เออ
อุ้ย
ไปฮอดที่เลยได้ถูก
ย้ายบ่อนนะ
เออ ย้ายบ่อนนะ
โอ้
หาก็มาอยู่นั่นนี่
ปลาดุกก็ได้นั่นนี่บ่แม่ใหญ่
ปลาดุกก็ได้นั่นนี่ จะมาปักมือซั่นนี่
อ้าว เฮ็ดจังได๋
เบื้องนี้ก็ปัก เบื้องนี้ก็ปัก
พู้น
โอ้ย ว่าจับเบื้องใดปักเบื้องนั้น
ปาด พี่น้องเอ้ย น้ำมาก น้ำมาก ถืกอยู่บ่แม่เฒ่า <laughs> ปลาบ่ค่อยหลายเนาะ ปลาอึดพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา <laughs> หนาม หนามไผ่มาถืก เอา สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อายุหมั้นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี